ที่พระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ มีคนร้ายใช้ปืนปลอมไปชิงทอง แต่ใช้มีดจริง ไปแทงเจ้าของร้านบาดเจ็บสาหัสนะคะแล้วพยายามจะหนีแต่พลเมืองดีเนี่ยเขาไปช่วยกันจับตัวเอาไว้นะคะ ก็โดนแทงไปด้วยอีกพลเมืองดีที่ว่านี้แต่สุดท้ายก็ไม่รอดอยู่ดีนะสำหรับคนก่อเหตุโดนจับตัวเอาไว้ได้มีคลิปจังหวะนี้ค่ะ โอ้นี่ค่ะ จังหวะพลาดพลั้งเข้าไปนี่โดนซัดอักอักอักด้วยเก้าอี้พลาสติกอะนะมีคนจนกระทั่งมีคนเขาบอกว่าพอแล้วพอแล้วพอแล้วโดนจับตัวได้อยู่ดีนะนายณัฐกิจลีพุทธอายุ 24 ปีค่ะเอาปืนปลอมไปชิงทองน้ำหนัก 2 บาท 1 เส้นในร้านทองที่อยู่ในพื้นที่ถนนนครเขื่อนขันธ์ตำบลตลาดอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการแล้วเอามีดจริงนะคะแทงคุณสิริชัยตั้งตรีธรรมอายุ 58 ปีเจ้าของร้านทองบาดเจ็บที่ต้นขาซ้ายเลือดไหลนองเลยแล้วหลังจากนั้นพยายามจะหนีก็กลายเป็นเหตุโดนพลเมืองดีเขาช่วยกันจับตัวเอาไว้นะคะ ซึ่งก็มีพลเมืองดีเนี่ยโดนแทงบาดเจ็บที่หัวไหล่ซ้ายไปด้วยอีกหนึ่งคนจังหวะพยายามจะหนีออกจากจุดที่เกิดเหตุค่ะโดนถีบมอเตอร์ไซค์ล้มเอาเก้าอี้ฟาดเข้าไปหัวแตกนะคะโจรคนนี้ยังมีฤทธิ์เยอะอยู่ขึ้นแท็กซี่
ครับ
หลบหนีไปนะคะไปทางถนนนครเขื่อนขันธ์มุ่งหน้าสามแยกพระประแดงในสภาพเลือดอาบนั่นแหละ
เนี่ย แล้วแท็กซี่ก็รับนะ เออ
แท็กซี่มีผู้โดยสารอยู่ด้วยนะคะ
ครับ
ข้างหลังรถมีผู้โดยสารหญิงนั่งอยู่แล้วคนนี้คือเปิดขึ้นไปด้านหน้าข้างคนขับแล้วแท็กซี่ก็ให้ขึ้นไปแล้วก็เคลื่อนรถออกไปแท็กซี่บอกว่าไม่รู้คิดว่าเขาโดนคนทำร้ายมาก็เลยให้ขึ้นมาแล้วตอนที่ขึ้นมาบนรถเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีท่าทีแบบจะมีอาวุธอะไรยังได้เงินจากผู้โดยสารหญิงข้างหลังที่นั่งโดยสารมาแล้วเขาสงสารอ่ะให้เงินไปด้วยนะอีก200นะคุณผู้ชมคะทีนี้สุดท้ายไปจนมุมอยู่ตรงสะพานลอยหน้าโรงพยาบาลบางปะกอก3พร้อมของกลางคือมีด2เล่มกับสร้อยคอทองคำน้ำหนัก2
อืม
บาทอีก1เส้นนะคะแล้วก็รวมไปถึงหัวแตกด้วย เจ้าหน้าที่คุมตัวนะคะไปโรงพักพระประแดงจังหวะตำรวจไปคุมตัวได้ดูอีกทีค่ะ
มีโชว์ทอง
นอนลงกับพื้น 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 นอนลงกับพื้นนอนราบไปนอนราบไป นอนราบลงไป เก็บก่อนพี่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเออไม่เป็นไรดีดี เออดีมากดีมาก โอเค เอวก่อนพี่เอวก่อน
โดนตำรวจจับค่ะคุณผู้ชมคะทีนี้คนสงสัยเรื่องของแท็กซี่นะเอ๊ะทำไมแท็กซี่ดูแบบชะลอชะลอมาเปิดให้ขึ้นไปนั่งบนรถแล้วก็พาเขาออกไปด้วยเลยโดนข่มขู่หรือเปล่าหรือว่ายังไงนะคะนายสมพงษ์ขอเพิ่มกลางเป็นคนขับแท็กซี่นะเล่าให้ฟังโดยบอกว่าก็ด้วยความที่มันเป็นเขตชุมชนเขาก็เลยขับมาช้าๆช้าๆนะคะแล้วผู้ชายคนนี้ก็เปิดประตูขึ้นมานั่งเลยโดยไม่ได้คุยอะไรกันในขณะที่ผู้โดยสารหญิงก็ยังนั่งอยู่ที่รถเขาก็ตั้งใจไปขับไปส่งผู้โดยสารหญิงก่อนเพราะคิดว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยถูกคนทำร้ายมาบาดเจ็บนะเดี๋ยวส่งผู้หญิงก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปส่งผู้ชายคนนี้ผู้หญิงเนี่ยที่เป็นผู้โดยสารเนี่ยยังให้เงินไว้200 บาทด้วยบอกเอาไปกินข้าวนะคะแล้วระหว่างทางไปเจอด่านปรากฏว่าผู้ชายคนนี้ขอตัวลงจากรถโดยบอกว่าเดี๋ยวจะข้ามสะพานลอยไปทำแผลที่โรงพยาบาลมารู้ทีหลังว่าเขาเป็นโจรชิงทรัพย์ร้านทองเขายืนยันว่าเขาไม่ได้โดนข่มขู่อะไรแต่อย่างใดนะคะไอ้ที่ขึ้นรถมาแล้วพาไปส่งเนี่ยก็ตามที่เขาเล่า นะเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้เขาคิดว่าโดนอริทำร้ายเลือดอาบเลยก็ให้ขึ้นรถมาคนขับแท็กซี่ก็มีการอธิบายเหตุการณ์วันนั้นให้ฟัง